ดอยหลวงเชียงดาว
มาชม EP ดอยหลวงเชียงดาวนะครับ EP นี้ตั้งใจจะไป
นี่ก็จะปรับอะไรนะ
เที่ยวนะครับดอยหลวงเชียงดาวไปนั่ง เล่นไปนั่งพักผ่อนนะครับแต่เกิดการผิดพลาดนะไม่ได้เช็คข้อมูล คือก็จะมาแนะนำมาเตือนเพื่อนๆที่จะไปดอยหลวงเชียงดาวช่วงนี้มีการปิดนะครับปิด ที่จะขึ้นไปเที่ยวดอยหลวงเชียงดาวนะครับเช่นบ้านนาเหล่าใหม่นะครับส่วนเมืองคองยังไปได้นะครับส่วนรอบๆยังท่องเที่ยวได้อยู่ ก็มีการผิดพลาดนิดหนึ่งก็เลยเปลี่ยนแผนเป็นไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นบ้านนาเหล่าใหม่นะครับก็ไปนั่งคาเฟ่หรือบ้านแม่แมะแทนนะครับ ช่วงเดินทางเนี่ยก็ไม่ได้เช็คข่าวนะครับก็ไม่คิดว่าจะ ปิดนะครับเพราะก่อนหน้านี้ 2-3 ปีก่อนก็เคยปิดแบบนี้นะครับแต่ละปีต้องเช็คครับ ก็เป็นจุดท่องเที่ยวเนาะก็ไม่คาดคิดว่าจะปิดนะครับ พื้นที่ดอยหลวงเชียงดาวเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวนะครับอุทยานก็สั่งปิดแล้วไม่มีกำหนดนะครับ ผมสอบถามเจ้าหน้าที่แล้วนะครับก็ต้องเช็คข่าวอีกทีนะครับ
ก่อนจะไปดอยหลวงจุดนี้ก็เป็นจุด แลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งครับต้นไม้
จุดนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินจุดถ่ายรูปนักท่องเที่ยวนะครับที่จะมาท่องเที่ยวขึ้นบ้านนาเหล่าใหม่ดอยหลวงเชียงดาวนะครับหรือเมืองคองก็จะผ่านจุดนี้ก็จะมีต้นไม้นะครับ รอบๆก็จะเป็นจุดถ่ายรูปแล้วสวยอีกจุดหนึ่งนะครับ ก่อนจะไปถึง ถ้ำเชียงดาวนะครับแล้วก็จะไป ก่อนถึงด่านนะครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ทราบนะว่าเขาปิด ช่วงขนาดมาถึงจุดนี้แล้ว ก็คือมั่นใจนะครับนักท่องเที่ยวเนาะ
ต้นไม้ก็จะยาวไปนู่นครับ
มึงหาพลาสเตอร์มาติดปากกูดีกว่าไหม จะขนของใช่ไหม
ทางเข้าอุทยานนะครับหน่วยพิทักษ์ เดี๋ยวผมจอดตรงนี้ก่อน ป้า เดี๋ยวผมลงเองป้าไม่ต้องลง
ทำไม
โอ้มีค่าใช้จ่ายแล้ว
แกอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ จุดแรกตาตาเชียงดาว ร้านอยู่ด้านบนนู้นต้องเดินขึ้นไปใช่ไหมฮะ อ๋อ อันนี้สะพานทางเดินด้วยใช่ไหม ลานจอดรถนี่ทางเดิน ทำสะพานไว้อย่างดีเนาะ เดิน ต้นสักเนาะเยอะครับ ต้องข้ามเนินนี้ไปก็จะเจอ ลานจอดรถ จอดไว้นู่น น้องฝั่งนี้เป็นคาเฟ่ใช่ไหมครับ เปิดหรือยัง
9 โมง
เอา9 โมงเหรอ ถ้าเดินมาก็จะเห็นวิวดอยหลวงนู่น ตรงนี้ทางเข้า อันนี้มุมด้านบนนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นคาเฟ่ ต้องรอสักครู่ ให้ด้านบนสุด ทางลงไปคาเฟ่ร้านอาหารคาเฟ่อยู่ด้านล่าง ด้านหน้าเป็นดอยหลวงนะครับวิวสวยอยู่ แต่อาจจะไม่เห็นยอดนะเมฆ ปกคลุม วิว สวยนะ
จ้ะ
ผมเอา
ครับ ก็ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เย็นผมเอาเย็น
ของน้องอะไรนะ
คาปูชิโน่เย็น
เย็นหวานปกตินะครับ
ครับผม ครับผมหวานน้อยครับผม
เอาหวานน้อยได้เลย
ครับผม
นี่ครับเดี๋ยวผมเรียนนะเดี๋ยวลองกินสักครู่นะครับ
อ๋อกาแฟมีสองขั้วเนาะเป็นขั้วเข้มกับกลางใช่ไหมฮะ
กลางครับอ๋อแล้วนี่เป็น special นะครับ
อ๋อ
จะเป็นถุงใช่
นี่บรรยากาศอันนี้เป็นห้องแอร์สวยเนาะบรรยากาศดี อันนี้จะเป็นห้องแอร์เนาะ เราต้องออกไปข้างนอกบรรยากาศก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้เมนูที่สั่งจะเป็นลาเต้เนาะอันนี้คาปูชิโน่เย็นนะครับ นี่คาปูชิโน่
ประกาศกูก็ได้เนาะ ไม่ได้โอกาสกล้องนะ เจโอเล่มันก็อยากให้แม่ได้อะไรดีๆอะตามที่ตามใจเราอยากได้นั่นแหละจริงๆครับ เออแล้วจะไปกินสิกลมเอาไปยืนตรงนี้
มาเดินบ้านแม่แมะ อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย ปุ๋ยไอ้ปูนเนาะ เดินลงไปด้านล่าง บ้านดอยสปา โอท็อป ธรรมชาติต้นไม้ใหญ่ ร่มรื่นด้านล่างก็จะเป็นลำธารนะฮะ เดินมา จาก ลานจอดรถวัดมาประมาณสัก200 เมตรลงมาด้านล่าง